สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับสิพามาต้มไก่ครับพี่น้อง ต้มขาไก่ ครับ มาติดตามชมนะครับ เทิง เอฟ ซี ใหม่กับ เอฟ ซี เก่าครับ มาเบิ่งครับ วิธีการต้มนะครับพี่น้อง มามาครับ มาเลย ไปกันเลยครับ มาครับพี่น้องมาเนี่ย สิพามาต้มไก่ครับพี่น้อง ครับต้มต้มขาไก่เนาะ ต้มขาตุ๋ยนะพี่น้อง อันนี้จะเป็น ผักเนาะ มี ข่าตะไคร้กระเทียมพริกแห้ง อันนี้พร้อมพอหอมเปรย์ไว้ใส่ตอนท้ายเนาะ ก็จะมีบักเขือเทศอีก เอาแรกนี่บ่าวทุ่งทองนี่สิ สิเอาบักพริกกับข่าตะไคร้กับกระเทียมนี่ลงไปทอดกันลงลงไปคั่วก่อนนี่พี่น้อง มาครับมาติดตามครับพี่น้อง จะคั่ว คั่วมันซิมคั่วมันซิวมันกินออกนะพี่น้อง สักพักหนึ่งก็พอพี่น้อง ไปเริ่มพี่น้อง ไปสักพักหนึ่งก็เอาน้ำใส่เลยพี่น้อง น้ำใส่ น้ำใส่แล้วก็ <coughs> รอให้รอให้หม้อเดือดอีกจะเข้าแล้วก็ เดือดแล้วครับพี่น้อง เดือดปุ้งๆเลยบัดนี้ ครับ ไก่เราก็พร้อมแล้วพี่น้อง มันแต่มันเดือดจังซี่ก็เทไก่ลงไปเลย รอสักครู่เนาะพี่น้องมาเนี่ย ให้มันสุกๆบัดนี้ อ๋อ เกลือครับพี่น้องใส่เกลือลงไป น้ำปลาครับ นี่ ที่เด็ดพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายครับ ผงนัวครับพี่น้อง ใส่ลงไป เดี๋ยวสิผัดมันยังมาซิมมั้งพี่น้อง เอาพี่น้องมาเนี่ย สิบห้านาทีแล้ววันนี้ เอาเตรียมผักใส่เลยครับวันนี้ ผักใส่เลย เป็นอันเสร็จแล้วพี่น้องวันนี้ สุกแล้วครับพี่น้องมาเนี่ย มานะครับ บ่าวทุ่งทองนี่ บ่ใส่ระบบตักพี่น้อง ระบบเทเลย เทเลย เรียบร้อยครับพี่น้องมาเนี่ย ตักได้สวยครับเรียบร้อยแล้ว มาครับมาแซ่บๆกับบ่าวทุ่งทองนะครับวันนี้ ฝาก กดไลค์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้บ่าวทุ่งทองนะครับ คลิปนี้ก็ ขอจบไปเท่านี้ครับขออนุญาตไปกินข้าวกันครับสวัสดีครับ